นี่ อันนี้ไปโดนผัวต่อยมาหรือว่าอะไรแม่ จะมาหา
อ๋อนี่เป็นแผล
อันนี้ อยู่ในโหมดปกติ ตรงนี้เลย มันเป็นยังไงแม่
ล้มเอง
ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นยังไง เอารู้กันแค่เรา
ไอเด็กเตี้ยไอเด็กเตี้ย
ทำไมแม่ทำไม
มันไปอย่างนี้
ยังไง คุณแม่ก็เลย music มา
เปิดไฟ
music มา เนี่ยอย่างเงี้ยยิวชอบ เราร้องเพลงให้พี่เขาเต้นไหมป๋าเมียไหมเอ้ย ป๋าเมียให้แม่เขาเต้นหน่อยไหม
มา
ป๋าผัวเขาก็ไม่เอาหนู
อ๋อ
จริงๆนะขนของไม่เหนื่อยนะแต่ตอนนี้รู้สึกเหนื่อย แปลกๆ
โอ้คุณแม่เลิศนี่สมัยสาวๆต้องแซ่บอีหลีเดอร์แน่ ใช่ไหมมอบเพลงนี้ให้เลยเต้นได้ทั้งเพลงนะ
ไม่ลามานะคะ แค่เสื้อคนที่เข้ามาบริจาคเด้อ
พี่เต้นย่อยดีๆเลยเพราะนักดนตรีโสดทุกคน
มอบเพลงนี้กับพี่สาวเสื้อน้ำเงิน
อย่าจุดประเด็นดราม่าขึ้นมานะคะ ไม่เอาค่ะ
ถ้ายังบ่โสดอย่าเฝ้ากระโดดเข้ามาเด้อพี่เหตุบาปบ่ลงอีหลี
ขอบคุณค่ะ
บ่แย่งสามีผู้ใด
ให้น้องยูจินขอบคุณนะคะ
ง่ายง่าย
มีของเจนนี่บ้างไหม
ปะเมียมาเลยจังคบกันแบบสบายกาบ่ละนอนอาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะถึงแล้ว
ถ้าอายมีใจ
music กำลังมา
ให้อายปะเมียมา
โครงการบริจาคช่วยคนภาคเหนือค่ะ
มาแม่มา
เหนื่อยโอ้ยยังไม่ออกคนไหนเจนนี่ อุ้ยกางเกงสีเดียวกันเลย วันทูทีโฟไฟ ไม่ผู้ชายนะฮันหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้เบาเมียเพ้อบ่เอาเด้อสายย่อสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นแม่นกรรมคนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาเป็นสู้พวกเขาเมียอายสิน้ำดาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไป ลาว่า เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้ เอ่ย ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่ ใจบ้างลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมาอยากฟังยูจินร้องเพลงเนี้ย
อะ
ไปบ้าง
มาแล้วเห็นไหมนี่แหละเราทำเพื่อสิ่งนี้ควักออกมาแม่
ออกมาจากเสื้อในเลยเหรอ ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยเอ่ยใจบ่ใจบ่ลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ดีอายเอ่ยอยากได้อีหลีป้าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ่ยเฝ้าไปป้า เมียมา ทอฟฟี่อยู่ในทอฟฟี่ พี่จะอย่าทำจังสีมา พี่จะอย่าทำจังสี มักอีหลีบ่มีคนเว้าซาแค่ปากเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอละกะละบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจทำตามดีเอ่ยป้าเมียมาเลยอย่ารอซาเฝ้าป้าเมียมา
ยูจินตื่นยัง
เด้ออาย เย้เย้
ขอบคุณเด้อ นี่ถ้าแม่จะเดินมาขนาดนี้แม่ก็ไปนั่งตักมือกองเลยสิแม่ไปสิ
เขาไม่ได้เมาเขาแค่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
เออเนี่ยอีกนิดเดียวพี่ใจเย็น พี่เขาใช้น้ำหอมกลิ่นละมุดเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยใช้น้ำหอมเจนนี่ลิลลี่หรือเปล่า
อ๋อโอเค